สวัสดีครับ ก็มาอยู่กับผมนะครับแฟนต้านะครับ ผมก็จะมา Review สะสมยอดเติมเงินนะครับ ของเดือนกันยายน โปรโมชั่นนี้จะให้เราสะสมถึงวันที่ 6 ตุลาคมนะครับ มันจะให้เราสะสมเงินถึง 2,999 บาทเลยนะครับ ซึ่งมันมีอะไรบ้างนะครับ เติมเงินครบ 9 บาทก็จะได้กล่องนี้นะครับ ดอกไม้ 99 ดอก M Point 1,000 นะครับ 199 บาท ก็จะได้กล่องมานะครับ ซึ่งเป็นปืนพวกนี้นะครับ กับดาบนะครับ อย่างละ 3 วันนะครับ 399 บาทก็จะได้ระเบิดเพลิงนะครับ ตัวนี้เป็นระเบิดเพลิงนะครับ 60 วันนะครับ 699 บาทก็จะได้ปืนนี้นะครับ เป็นปืนกลนะครับ 60 วัน 1,299 บาท ก็จะได้ปืนกลนี้นะครับ 60 วันนะครับ 1,599 บาท ได้ปืนนี้นะครับบาซูก้านะครับ 1,999 บาทก็จะได้ชุดแฟชั่นนะครับ แล้วก็ 2,399 บาทก็จะได้ปีกนะครับ เติมสูงสุดถึง 2,999 บาทนะครับ ก็จะได้ปืนนี้นะครับ ปืนแปลงร่างได้นะครับ 180 วันเลยนะครับ เราก็จะมาดูกันนะครับ คุณสมบัติมันมีอะไรบ้างนะครับ แต่ละอย่างนะครับ ผมก็จะมารับก่อนเลย ผมก็อยู่เซิร์ฟ FB นะครับ ซึ่งเป็นรหัสของคุณบีมด้วยนะครับ ผมก็ขอบคุณคุณบีมมากนะครับ ที่ให้มา Review ในครั้งนี้นะครับ เป็นผู้สนับสนุนในการ Review ครั้งนี้ด้วยนะครับ ผมก็จะมารับเลยนะครับ เราก็มาเปิดกันเลยนะครับ นี่กล่อง 9 บาทนะครับ นี่กล่อง 199 นะครับ อันนี้ปีกนะครับ อันนี้ปีกที่ได้มานะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ก่อนเลยนะครับ นี่เป็นปืน อันนี้ก็เป็นปืนกลนะครับ นี่ปืนกล อันนี้บาซูก้า ระเบิด หมดแล้วนะครับ เราก็จะมาดูปืนนี้ก่อนเลยนะครับ ปืน 2,999 บาทนะครับ ทำลาย 27 ยิงเร็ว 64 เคลื่อนที่เร็ว 65 เปลี่ยนกระสุนไวด้วยนะครับ 70 รัศมีโจมตีหรือเปล่า 62 นะครับ ระดับหายาก 99 นะครับ กระสุน 35 นัดนะครับ คุณสมบัติพิเศษนะครับ ปืนนี้แยกไม่ได้ หล่อไม่ได้ ใช้ อะไรเนี่ย ผมก็อ่านไม่ออกเหมือนกันนะครับ ก็ทำลายสูงมาก เสถียรเยี่ยม เปลี่ยนกระสุนไวมาก สลับปืนไว โหมด PVE ทำลายเพิ่มสูงมากนะครับ แต้มอุปกรณ์ 288 แต้มเลยนะครับ ปืนนี้เป็นปืน บาซูก้าก่อนเลยนะครับ ทำลายโห มองไม่เห็นเลยนะครับ เห็นแต่เลข 20 เคลื่อนที่ 61 เปลี่ยนกระสุนไว 71 รัศมีโจมตี 90 บินเร็ว บินได้ด้วยนะครับ 66 ระดับหายาก 81 กระสุน 16 นัดนะครับ คุณสมบัติพิเศษก็สลับรูปร่างได้นะครับ รูปแบบได้ แบบยิงลูกปืนไวนะครับ แบบบาซูก้าทำลายสูง มัมมี่ทำลายเพิ่มนะครับ PVE ทำลายเพิ่ม แต้มอุปกรณ์ 75 ก็มาดูปืนนี้นะครับ ปืนกลตัวนี้นะครับ ทำลาย 19 ยิงเร็ว 63 เสถียร 62 เคลื่อนที่ไว 60 เปลี่ยนกระสุนไว 79 ให้ 78 ระดับหายาก 82 กระสุน 40 นัด คุณสมบัติพิเศษนะครับ ยิงไว เจาะเกาะสูง ทำลายสูง เสถียรมาก เปลี่ยนกระสุนไว มัมมี่ทำลายเพิ่มนะครับ PVP ทำลายเพิ่ม แต้มอุปกรณ์ 75 ปืนกลนี้นะครับ ทำลาย 30 ยิงเร็ว 84 เสถียร 84 เคลื่อนที่เร็ว 76 เปลี่ยนกระสุนไว 73 ระดับหายาก 83% กระสุน 60 นัดนะครับ คุณสมบัติพิเศษก็แม่นยำสูง เปลี่ยนกระสุนไว ทำลายสูง ยิงไว มัมมี่เพิ่ม PVE เพิ่มนะครับ แต้มอุปกรณ์ 75 นะครับ ระเบิดนี้ครับเป็นระเบิดไฟนะครับ ทำลายต่อเนื่องแรงอัดสูง ชุดแฟชั่นนี้นะครับได้รับค่าชื่อเสียง 100% เลยนะครับเคลื่อนที่ไวบวก2ป้องกันเพิ่ม SP บวก 30% แล้วก็ทีเด็ดนะครับตัวนี้ปีกนี้ผมว่ามันดีนะครับ ค่าชื่อเสียง 100% นะครับเคลื่อนที่ไว 5% สลับปืนเร็วขึ้นนะครับ 50% เปลี่ยนกระสุนไว 50% ตกจากที่สูงไม่เจ็บบินห้องแชทได้นะครับ ผมก็จะไป Review ในเซิร์ฟ DK นะครับ สวัสดีครับเราก็มาอยู่เซิร์ฟ DK นะครับ ผมจะมาลองยิงกำแพงก่อนนะครับปืนตัวนี้นะครับ ตัวนี้ปืนเท่าไหร่นะคนบีม
699อ่ะ
609นะครับ อันนี้เราก็อยู่กับคุณบีมแล้วคุณไกด์นะครับ ตัวนี้ก็699นะครับ เรายิงกำแพงก่อนเลย บี
100 100
100ใช่ไหม100 ลองยิงหัวดู
อืม
อุ้ยเข้า2ดอกเลย เหลือเท่าไหร่บีม
มันมีออกเหลือสอง
เหลือ2เนาะเข้า49 2ครั้ง ไกด์เลือด100ใช่ไหม
ครับครับ ไม่มีเกาะ
ยิงตัวนะ
42 ครับ
29 42เหลือเท่าไหร่นะ42เหลือ
เหลือ42ครับ
58เราเหลือ42
ครับ
โอเคโอเค
เต็มแล้วเต็มแล้ว
ยิงขาดู
เหลือ54
54ปืนนี้นะครับลองยิงกำแพงดูนะครับ ยิงกำแพง อุ้ย หวยแตกเลยเนี่ยถ้าว่ากำแพงเนี่ย
อืม
ดู ในคนละทิศเลย เกาะเลเวล2นะมีเกาะนะ
อืม อืม
ยิงหัว
36
เหลือ36
เหลือ เหลือ36
ยิงตัว
62ครับ
เหลือ62ยิงขาดู
เหลือ70ลดไป30อ่ะ
70เนาะ กี้มีเกาะนะตอนนี้ไม่ก็มีเกาะนะ15เหมือนกันนะ
70ครับ
70บีมก็เลย70ใช่ไหมเมื่อกี้
ใช่
โอเคมาเท่ากันนะ ก็มาถึงปืนนี้นะครับ 2,999 บาท ยิงกำแพงนะครับ เป็นลูกซองนะครับ จะยิงช้ากว่า EX นิดนึงนะครับ เปลี่ยนรูปแบบนะครับ ตัวนี้ลองไม่เล็งดูนะครับ คนละทิศเลยนะครับแต่ถ้าเล็งนะครับ ก็จับกลุ่มกันดีอยู่นะครับ ตายเลย คนนะครับหัว คนมีเกาะนะครับ ตายนะครับ
โอ้แรง
คนไม่มีเกาะนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับยิงตัวคนไม่มีเกาะนะครับ ตายนะครับ
ตายเหมือนกัน
คนมีเกาะนะครับยิงขา ตายนะครับ
ถ้าลองยิงระยะไกลดูถ้า
ไม่มีเกาะนะครับ ไม่มีเกาะเลยนะก็น่าจะตายนะครับเพราะว่าเมื่อกี้คนมีเกาะตายลองยิงไกลดูนะครับ คนไม่มีเกาะนะครับ
เหลือ14ครับ
เหลือ14นะครับคนมีเกาะนะครับ
เหลือ46
46นะครับ คนไม่มีเกาะนะครับยิงหัวนี่ตายแน่นอนนะครับผมว่า ลองยิงตัวดู
เหลือ5ครับ
เหลือ5นะครับเข้า95คนมีเกาะ
เหลือ26
เหลือ26นะครับ ยิงหัวนะครับคนไม่มีเกาะนะ ตายนะครับ ยิงหัวคนมีเกาะนะครับ ตายนะครับ คนไม่มีเกาะยิงขานะครับ
24ครับ
เหลือ24นะครับเข้า76ยิงขาคนมีเกาะนะครับ
เหลือ24
24เหมือนกันนะครับแสดงว่าเข้าเท่ากันนะครับ ระเบิดนะครับ ตายนะครับ มาถึงปืนบาซูก้านะครับตัวนี้ก็มี2รูปแบบนะครับจะมีไฟฟ้าสีฟ้านะครับแล้วก็ ปรับโหมดเป็นไฟฟ้าสีแดงนะครับซึ่งไฟฟ้าสีฟ้าเนี่ยครับจะยิงรัวได้นะครับ อย่างนี้เลย แล้วเปลี่ยนโหมดเป็นสีแดงนะครับจะยิงได้ทีละนัดนะครับ ก็จะแรงขึ้นนะครับ แล้วก็มาลองยิงคนนะครับ
รู้เกือบตาย
มันค้าง เต็มยัง
ไม่ก่อนไม่ก่อน
ของวิมเต็มแล้ว เหลือ13
เหลือ13นะครับ คนมีเกาะนะครับเหลือ13
เต็มแล้วครับ
คนไม่มีเกาะนะครับ ตายนะครับ ยิงแบบนี้นะครับแบบสีแดงนะครับแบบบอมทีละนัดนะครับ คนมีเกาะนะครับ ตายนะครับโอ้ข้างตายด้วย แสดงว่าแรงจริงตัวนี้
<laughs> ควร โอเคโอเค EX EX
โอ้ยดับด้วย
แฟตต้าลองเปรียบเทียบกับ EX ดูอะ
เดี๋ยวนะยิงนี่ก่อนบีมมันยิงได้แป๊บเดียวเอง
รอตอนบอสมา
อืม เรียกดีกว่า
เฮาต้าทิวทักมา เขาบอกต้ามาช้า
เดี๋ยวเปลี่ยนโหมดสไนก่อนแป๊บนึง